ข่าวด่วน จอมขวัญ หลาวเพชรออกจากไทยรัฐแล้ว งานนี้ลาออกหรือมีใบสั่ง หลังรายการถามตรงๆกับจอมขวัญเรตติ้งพุ่งกระฉูดดังระเบิด ในที่สุดเหมือนฟ้าผ่ากลางฤดูร้อน กับข่าวการไม่ต่อสัญญากับไทยรัฐออนไลน์ พร้อมๆกับมีข่าวว่า ผู้บัญชาการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภเข้าพบผู้บริหารไทยรัฐ ก่อนมีข่าวดังกล่าว หรืองานนี้มีใบสั่ง รายการถามตรงๆกับจอมขวัญ ประเทศนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ห้ามจัดชุมนุมห้ามรวมกลุ่มคน ห้ามจัดกิจกรรมแม้กระทั่งการสวดมนต์ แต่ ไอคอนสยามจัดเขาดาว 2021 กทม.อนุญาต จัดที่ไอคอนสยาม 31 ธันวาคม 2563 ประเทศไทย ดังนั้นรายการถามตรงๆกับจอมฝันซึ่งออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุกวัน ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ซึ่งเป็นรายการที่ หลายคนอยากดูหลายคนอยากรู้กับคำถามประเด็นร้อนๆ ในช่วงที่ผ่านมามีแมตช์หยุดโลกหลายแมตช์ ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ของไผ่ดาวดิน ปะทะกับอุหฤทัยม่วงบุญศรี อีอุผีแวนโกะ คนที่ฝันอ่อนอย่าไปดูในแมตช์นั้น หรือแม้กระทั่งน้องไม้ คณะราษฎร เจอกับอีเอ๋อไอเอ๋ ปรินาเล้าไก่ราชบุรี งานนี้ไม้ทำให้อีเอ๋เอ๋อไปเลยงานนี้ หรืออีกแมตช์หนึ่งฟอร์ดทัศเทพเจอกับ ศิระเจนจาคะศิระนักเลงโตเอ้ยสอสอเขตแจ้งวัฒนะ งานนี้ถามกันไปถามกันมาใครอยู่เบื้องหลังม็อบขณะเดียวกันถามกับเรื่องของกฎหมายความมั่นคง โอ้ และล่าสุดลงปนัสยา สิทธิจิระวัฒนกุล เจอกับ ดร.บอย อานนท์ ณนิดา คนที่สร้างข่าวสร้างเรื่องราวเท็จได้หลายครั้งหลายหนอย่างหน้าตาเฉย ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นแมตช์หยุดโลก ส่งให้เรตติ้งของรายการถามตรงๆกับจอมฝัน พุ่งกระฉูดขึ้นทีเดียว แต่แล้วเหมือนฟ้าผ่า กลางฤดูร้อนแดดเปรี้ยงๆ จู่ๆไม่มีปี่มีขลุ่ย ก็มีข่าวว่า จอมฝันไม่ต่อสัญญากับไทยรัฐทีวี แต่ก่อนหน้านั้น มีบุคคลลึกลับเป็นนายทหารชื่อจักรชัย เดินทางไปพบกับผู้บริหารไทยรัฐ งานนี้มีคำถามว่าไปคุยกันเรื่องอะไร ตำแหน่งของพลตรีจักรชัย ศรีคชา เป็นผู้บัญชาการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ซึ่งเป็นคนสนิทของไอ้คอกจักรภพภูริเดช มือทำงานของเขาคนนั้นคนที่ทุกคนรู้ว่าเขาคือใคร วันนี้เราจะไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างสื่อรายงานว่าอย่างไรชาวเน็ตรู้สึกอย่างไร และไปดูประวัติของจักรชัยศรีคชาบุคคลที่ไปพบผู้บริหารไทยรัฐ ไปพบในฐานะอะไรไปกินกาแฟ หรือไปจับเข่าคุยหรือไปบีบคองานนี้เราต้องไปดูรายละเอียดกัน เบื้องต้นเรื่องราวเราจะไปดูที่ข่าวสดออนไลน์ที่รายงานข่าวนี้ ข่าวสดออนไลน์รายงานข่าวเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมเวลา 16:54 น.ว่า จอมฝันโบกมือลาไทยรัฐทีวียันจากกันด้วยดีไร้ปัญหา มกรากุมภาถึงรู้อนาคต จอมฝันหลาวเพชรพิธีกรและผู้ประกาศชื่อดังโบกมือลาไทยรัฐทีวียันจากกันด้วยดีไร้ปัญหา เดือนมกรากุมภาจะรู้อนาคตแย้มไม่ปฏิเสธมีการพูดคุยกับหลายที่ หลังมีกระแสข่าวออกมาว่าจอมฝันหลาวเพชรพิธีกรและผู้ประกาศชื่อดังจะไม่ต่อสัญญากับไทยรัฐทีวีโดยเตรียมย้ายไปอยู่ช่องใหม่ ล่าสุดจอมฝันเปิดเผยถึงเรื่องนี้ยืนยันว่า จะยุติการทำงานที่ไทยรัฐทีวีจริงตั้งแต่สิ้นเดือนมกราคม 64 โดยเป็นการจากกันด้วยดีไม่มีปัญหาอะไร แม้ความจริงสัญญาเดิมที่ทำไว้ยังไม่หมด แต่เมื่อต้นปี 63 ที่ผ่านมาได้เข้าไปหารือกับผู้ใหญ่ของช่องวงเล็บไทยรัฐเพื่อขอลดสัญญาลง1 ปีเนื่องจากมุมมองในการทำงานของตนเปลี่ยนไปซึ่งผู้ใหญ่ก็น่ารักรับฟังแล้วก็เข้าใจ ยอมลดสัญญาให้เท่ากับเราแจ้งล่วงหน้าไว้1 ปี เมื่อถามว่าจะไปทำรายการกับช่อง Workpoint หรือไม่ จอมขวัญกล่าวว่ายังไม่ใช่ ตอนนี้ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับที่ไหนทั้งสิ้น ไม่ปฏิเสธว่ามีการพูดคุยกับหลายที่ แต่ยังไม่เซ็นกับที่ไหน ความจริงโดยใจก็อยากเป็นอิสระ เพราะรู้สึกว่ามีอะไรสนุกสนุกน่าทำหลายอย่าง แต่สุดท้ายจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่การเจรจา ซึ่งน่าจะรู้ผลช่วงเดือนมกราหรือกุมภา นั่นคือสื่อหลักอย่างข่าวสดได้รายงาน แน่นอนก็เป็นรายงานปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนหน้าเบื้องหน้าเบื้องหลังเราคงต้องไปเจาะไปวิเคราะห์กันเอง เพราะแน่นอนว่า เรื่องที่เขาคุยในมุมลับลึกลับหลังถ้วยกาแฟ ภาพต่างๆ ภาษากายต่างๆ ย่อมบ่งบอก แต่ไม่มีใครมารายงานให้พวกเราทราบ ข่าวสดได้โพสต์ใน Facebook Fanpage บอกว่า จอมฝันโบกมือลาไทยรัฐทีวียันจากกันด้วยดีไร้ปัญหา มกรากุมภารู้อนาคต ในโพสต์ดังกล่าวมีแฟนคลับ มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิเช่น ในวันที่สังคมไทยเต็มไปด้วยอิทธิพลมืดรอบด้าน ก็จะเห็นสถานการณ์ลักษณะนี้อยู่เป็นประจำ แสดงว่าออกเพราะอิทธิพลมืด ท่านต่อไปบอกว่า ผมชอบหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาก รู้สึกว่ามันเช็ดกระจกสะอาดกว่าสำนักข่าวอื่น อ้าว เป็นแค่กระดาษเปื้อนหมึกสิถ้าแบบนี้ ท่านต่อไปครับ ไป BBC ไทย BBC ทอบไทม์จอมฝัน จอห์นวินยูโฟกัสหนุ่มกรรชัยเป็นนักข่าวเลย เอาให้สำนักข่าวไทยมันตาย แล้วรอสรยุทธ์กลับมาเสริมทัพอีกคน ฮ่าฮ่าฮ่า มันพยาค่ะถ้าเป็นแบบนั้น ท่านต่อไปครับ หวันไปช่องไหนตามไปช่องนั้น 100% อีกท่านหนึ่งครับ ไปนั่งอยู่โหนกระแสกับพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ เอาให้บูม เอาให้แขกรับเชิญหงายจนมุมเลยค่ะ ฮ่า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  อีกท่านหนึ่งบอกว่า คุณจอมฝันถามตรงๆเผด็จการกับสลิ่มมันก็เลยไม่ชอบสิ่งนี้ ถามตรงเกินไป เผด็จการกับสลิ่มมันแถแบบออกอาการให้คนทั้งประเทศเห็นสันดานมัน วันนี้ถึงเกิดขึ้น ท่านต่อไปครับ ผมบอกให้นะ ความเก่งของคุณมีอีกเยอะครับ คุณจอมฝัน ถ้าความดีไม่มีความถูกต้องไม่มีก็ไปเหอะ คุณอยู่ไปเพื่ออะไร ผมแนะนำให้นะครับ ไปอยู่กับคุณปัญญานั่นแหละสุดยอดครับ รักลูกน้องและไม่ทิ้งลูกน้องด้วย ได้ดีกันมาเยอะครับ ผมเป็นความรู้สึกกับเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งนะ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ถามได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มปากไม่เต็มคำมันลำบากใจน่าจะให้เขาถามแบบตรงๆไปเลยของในแต่ละเรื่องเหมือนชื่อช่วงถามตรงๆแต่พอเอารายการเอาเข้าจริงๆก็จำกัดไม่ให้พูดหรือถามเต็มที่มันก็อึกอักอุกอัก แบบนี้ก็ย้ายสิครับ <laughs> จะอยู่ทำไม ท่านต่อไปครับคนนี้ไปโผล่ที่ไหนคนก็ตามไปชมครับแถมคนจะพากันวิ่งมาดึงเข้าช่องแข่งกันด้วยซ้ำไป อีกท่านหนึ่งบอกว่าเมื่อก่อนเคยซื้ออ่านนะไทยรัฐตั้งแต่โควิดระบาดรอบแรกผมเลิกอ่านทันทีงานน้อยเงินน้อยเก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่า อีกท่านหนึ่งครับไทยรัฐรับทุกวันครับเอาไว้ห่อขี้แมว หลังๆบางลงเรื่อยๆบอกบางไม่ต้องมาส่งก็ได้น้อยเกินโอ้ยจากกระดาษเปื้อนหมึกกลายเป็นกระดาษไว้ห่อขี้แมว <laughs> นักข่าวไทยรัฐจะรู้สึกยังไงว่าเมื่อหนังสือพิมพ์ของคุณมีคุณค่าเป็นกระดาษห่อขี้ของแมว อีกท่านหนึ่งบอกว่าถามไม่ตรงใจผู้มีอำนาจประเทศนี้เป็นปอะไรไปแล้วครับเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละครับเราต้องทำใจ อีกท่านหนึ่งครับ หลังจากไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์มานานปกติไม่ตามไทยรัฐทีวีและเพจไทยรัฐเพิ่งมาตามเพราะจอมขวัญนี่แหละ งานนี้ลูกค้าหายเพียบ เจ๊แกลาออกไปตามล่าสะสมโมเดลวันพีซแน่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า อีกท่านหนึ่งครับเอามาลองเวลาทำกับข้าวหรือกินหมูกระทะที่บ้านได้ดีมากพื้นไม่เปื้อนดีถือว่ามีประโยชน์ครับแหม เป็นที่ปูรองนั่งเลยนะ อีกท่านหนึ่งครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐผมชอบตอนเนื้อกระดาษค่อนข้างหนาดี เวลาฝนตกผมชอบเอามาปูพื้นรองตีนในรถมันซับน้ำที่สกปรกได้ดีโอ้โหเป็นกระดาษรองตีนหมดเลยครับงานนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันต่อใน The Telegram กลุ่มของ Democracy Thailand ได้รายงานข่าวเรื่องนี้บอกว่า Breaking News จอมฝันโดนผู้บริหารบีบให้ออกจากไทยรัฐ เนื่องจากเสนอข่าวรายการถามตรงๆกับจอมฝันที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์อาทิเช่นมาตรา 112 ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์โดยผู้ที่เข้าไปพบผู้บริหารระดับสูงของไทยรัฐคือพลตรีจักรชัยศรีคชา ตรงๆแบบนี้ชัดๆแบบนี้ วันหลังหน้ามึงต้องแอบนะหน้านี้คนก็รู้จักไปทั่วตั้งแต่ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เอามาเปิดเผยดังไปทั่วโลกว่า เป็นผู้คุม I.O. ของกองทัพ บกถูกนายทหารจากมหาดเล็กราชวัลลภเข้ามาคุมงาน I.O. โดยตรง คนที่เข้ามาคุมคือพลตรีจักรชัยศรีคชา ผู้บัญชาการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภคนนี้ วันนี้ไปพบกับผู้บริหารระดับสูงของไทยรัฐ ก่อนมีข่าวชัดเจนเรื่องไม่ต่อสัญญากับจอมขวัญ หลาวเพชร เจ้าของพิธีกรรายการถามตรงๆกับจอมฝัน โอ้งานนี้ท่าทางจะดิ้นไม่ไหวไม่ออกแล้ว สำหรับประวัติความเป็นมาของ พลตรีจักรชัยศรีคชา เคยรับราชการอยู่ในกองทัพบกเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมทหาร ราบที่ 11 ก่อนย้ายไปอยู่ ทหารมหาดเล็กราชวัลลภ เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2561 ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการกองยุทธการกรมยุทธการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ในอัตราพลตรี นั่นคือเมื่อ 2561 แล้วต่อมาเมื่อกรกฎาคม 2562 ได้มีการโอนย้ายปรับย้ายการแต่งตั้งพระราชทานยศ โดยหนึ่งในนั้นคือพลตรีจักรชัยศรีคชา ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภ หัวคนคนนี้ถือว่าเป็นเบอร์ 3ของกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภหรือบกทม.เลยทีเดียว งานนี้ ทางวังโดยเขาคนนั้นคงปฏิเสธไม่ได้ว่าลงมายุ่งวุ่นวายแม้กระทั่งเรื่องนอกกองทัพนอกราชการ เรื่องของเอกชนที่เป็นสื่ออย่างไทยรัฐ จักรชัยศรีกชาลงมาเดินเกมเองแล้วคนคนนี้เป็นคนคุมงาน I.O. งานปฏิบัติการจิตวิทยาของทหารทั้งหมด แล้วจะว่าอย่างไร และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ จอมขวัญ หลาวเพชรออกจากไทยรัฐแล้ว ลาออกหรือมีใบสั่ง งานนี้ฟ้าผ่ากลางวันกลางฤดูร้อนแดดเปรี้ยงๆเลยทีเดียว ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ